สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่ติดตั้งป้ายห้ามให้อาหารลิงในพื้นที่นอกจุดที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด โดยจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังสำหรับคนที่ให้อาหารลิงไม่เป็นที่ครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองลพบุรีนำป้ายขนาดใหญ่ไปติดในบริเวณพระปรางสามยอดขณะที่ซอยมโนราถนนวิเชยนรวมทั้งป้ายขนาดเล็กที่ติดตามตึกและอาคารต่างๆที่เคยเป็นจุดที่มักมีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้อาหารลิงซึ่งถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองสกปรก ซึ่งในขณะที่ปฏิบัติงานอยู่มีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางร่วมติดตามการดำเนินการในครั้งนี้ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าตามที่จังหวัดลพบุรีมีนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาลิงซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตระหนักและแก้ไขปัญหามาโดยตลอดแต่ก็ยังได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาลิงซึ่งอาศัยอยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจำนวนมาก โดยปรากฏมีผู้ให้อาหารลิงนอกจุดให้อาหารลิงที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ทำให้ลิงออกมาหาอาหารบนถนนกีดขวางการจราจรและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการหาอาหารของลิงเปลี่ยนไปแย่งอาหารและสิ่งของเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวดุร้ายจนเกิดอันตรายขึ้นกับประชาชนรวมทั้งเศษอาหารและวัสดุบรรจุอาหารตกหล่นเกลื่อนบริเวณที่สาธารณะถนนทางเท้าซึ่งส่งผลกระทบถึงปัญหาด้านสาธารณสุขและเกิดขยะมูลฝอยสกปรกในพื้นที่สาธารณะ ถนนและทางเท้าทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองลพบุรีซึ่งเป็นเมืองสวยงามและเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวไม่เกิดความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยดังนั้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบและเข้าใจถึงปัญหาและเพื่อให้เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 44 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปีพ.ศ.
2535 จึงห้ามมิให้ผู้ใดให้อาหารลิงบริเวณที่สาธารณะ ถนนและทางเท้า ภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ตามมาตรา 32 วงเล็บ 3 ประกอบ มาตรา 54 แห่งพระราชบัญญัติ รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ปีพ.ศ. 2535 และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะให้อาหารลิง สามารถนำไปให้ในจุดให้อาหารลิงที่กำหนดไว้ ดังนี้ บริเวณด้านหลังพระปรางสามยอด บริเวณภายในศาลพระการ บริเวณหลังป้อมข้างรางรถไฟ
แต่ตอนนี้ต้องบริหารจัดการคนก่อน เพราะคนเนี่ยทำต้นปัญหาทำให้เกิดสกปรก
ครับ
พอคนเอาโรยมาให้โรยมาให้ภาพที่ออกไปต่างๆนานาเป็นความจริงหมดนะครับ
ครับ
คนเอามาฉีกถุงกว้างถุงค่ำเย็นทุกวัน คนทำความสะอาดของเรามีหลายร้อยเส้น
ครับ
พอทำเสร็จตั้งนี้ตั้งแต่ตี 5ไป6 โมงโมงเช้าก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำเส้นอื่น
ครับ
คนก็เอามาทิ้งกันเลอะเทอะตอนนี้ก็เลยมีแก้ปัญหากันเลยตามนโยบายผู้ว่าด้วยเราก็อยากทำอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยหนึ่งบุคคลซึ่งขายของอยู่หน้าศาลประการ
ครับ
นะเมื่อก่อนเนี้ยขายของกัน ผมก็ทีแรกให้หยุดขายก็มาขอร้อง ผมก็มีนโยบายว่าอ้าวคุณขายได้
ครับ
แต่คุณต้องมีเก็บความสะอาดทุกวันทุกชั่วโมง เพราะคุณจะมาเรี่ยราดเต็มพื้นที่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ ครับ
ก็รับรองก็รับปากพอ3-4 หนก็ทำเหมือนเดิมณเวลาเนี้ยชาวบ้านไม่รู้นึกว่าสกปรกเพราะอะไรเพราะคนขายเนี่ยแล้วนักท่องเที่ยวมาโยน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปบอกกับนักเที่ยวตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็คนก็โตโยนไปเต็ม แต่ตอนนี้ผมว่าดีขึ้นเนี่ยอาทิตย์เนี้ยที่ผมปรับตามที่นโยบายผู้ว่าพูดนะผมปรับให้คนหัวหน้าสำนักปลัดผมเทศกิจผม6
ครับ ครับ
คนไปอยู่3 จุด ใครมาจับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นคนลพบุรีจับเลย แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเตือนเขาก่อน
ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาไม่รู้ ตอนนี้ผมก็เลยทำป้ายใหญ่มาติดทุกจุดแล้วทุกจุดแล้ว แล้วก็แจ้งจุดด้วยในป้ายแจ้งจุดด้วยว่าหนึ่ง
อืม
ที่ทิ้งที่ให้อาหารลิงได้ก็คือป้อมฝั่งนู้น
ครับ ครับ
หลัง
มาละมา
ปางสามยอดหน้าปางแล้วก็ในศาลประการ
ครับ 3 จุด
3 จุดก่อนนะ3
ครับ
จุดเราไม่ใช่เราไม่ให้ทานให้ทานครับให้กินครับ
ให้ตลอดเวลาเลยไหมฮะ
แต่ว่าให้ตามจุดได้หมดแหละครับ แต่เราจะมีคนละครับได้หมด
24 ชั่วโมง อาครับ
แต่ว่า3 จุดนี้เท่านั้น
ครับ
แล้วจุดที่สำคัญคือที่ป้อมยามเก่าเนี่ย
ครับ
เราจะมีเจ้าที่อยู่2 คน
ครับ
คุณมาทิ้งสกปรกให้เดี๋ยวเขากวาดเลย แล้วก็จะมีรถดับเพลิงรถอะไรอาทิตย์หนึ่ง2-3
อ๋อ
รอบ
ครับ
มาล้างมาทำความสะอาดผมส่งให้ผู้ว่าดูหมดแล้ว
ครับ
เมื่อวานก็ล้างทำความสะอาดหมด
ครับ
นะแล้วก็ล้างอาทิตย์หนึ่ง2 รอบ3 รอบ
ครับ
แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไปล้างตลาดไปดูดไขมันไปทำอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็ตามนี้ ตอนนี้สะอาดไหมอาทิตย์นี้สะอาดมากแล้วทุกจุดเพราะเราจับจริงดำเนินการจริง
อืม ครับ ครับ
ก็เลยแจ้งว่าตอนที่ทำตามนโยบายท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกเรื่อง
ครับ
ท่านมาท่านก็หาทางแก้ไขได้แหละผมว่าเป็นเรื่องดีแต่เราต้อง
อืม
ยังไงล่ะต้องคนก่อนนะ
ครับ
ปฏิรูปคนก่อนดีกว่า
สร้างวินัย
ทางวินัยก่อนแล้วก็ ค่อยมาจัดปัญหาเรื่องลิง
บอกแม่ค้าแม่ขายหมดแล้ว
ตอนนี้ผม บอกหมดแล้วว่าห้ามนำผักผลไม้ให้มาทิ้งไม่ได้
ครับ ครับ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็มอบให้รองม่อน
ครับ
มาช่วยดำเนินการก็มาประสานกันอย่างดี
ครับ
ตอนนี้บ้านเมืองดีสะอาดแล้วล่ะ
ครับ
ผมก็ช่วยดำเนินการตามนโยบายท่านผู้ว่าแต่ณเวลานี้ต้องจัดระเบียบคนอย่าทำอย่างนี้อีกนะถ้าผมบอกแล้วไงถ้าคนลพบุรีปรับเลยแต่คนนักท่องเที่ยวต้องตักเตือนเขา
ครับ
เลยแจ้งให้รับทราบนะครับว่าณเวลานี้ขับเคลื่อนไปได้ดีนำป้ายมาติดให้ชัดเจนแล้ว
อา และทุกคนเป็นหูเป็นตาสอดส่อง
ช่วยผมบอกถ้าไม่เชื่อมาถ่ายรูปจังหวะถ้าไม่อยู่เขาไปกินโครงการอยู่ถ่ายรูปส่งมา
ครับ อะฮะ
เราจะตามจับเลย
ครับ
นะดำเนินคดีปรับ 2,000
ช่องทางในการส่งภาพต่างๆนะ ถ้าเราเจอผู้ที่มาทิ้งมาให้อาหาร
ลงในเทศบาลได้เลยครับ
อ๋อ
ในเว็บเทศบาลมีอยู่แล้วส่งมาได้เลยนะครับเราก็ดำเนินการ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ก็หาทางแก้ไขทุกเรื่องตอนนี้คนแล้วที่ขยะความสะอาดแล้วเหลือลิง
ครับ ลิง
ถ้าลิงตอนนี้ก็เห็นคุยกับทางจังหวัดแล้วจังหวัดบอกว่าจะไปขออนุมัติ เป็นจังหวัดนำร่องเป็นจังหวัดพิเศษในการบริหารจัดการลิงให้ออกจาก
ครับ ครับ
เป็นสัตว์สงวน
สัตว์สงวน
แล้วเราก็ไม่ได้ทำร้ายหรอกใครไม่กล้าทำร้ายถูกไหมฮะเพราะว่าคนก็รักเคารพศาลประการนั่นแหละแต่ลิงตอนนี้มันไม่อยู่ศาลประการอย่างเดียวมันทั่ว
ครับ อืม ครับ ครับมันทั่วเลย
แล้วเราก็ไปอยู่ในสวนลิง
ครับ
เราก็จะปรับปรุงสวนลิงให้แข็งแรง
อืม
แล้วเอาลิงพวกนี้ไปอยู่ลิงตึกอ่ะ
แล้วลิงตึกต่างๆ
ลิงตึกไปอยู่
ที่มันกระจายออกไปทั่วๆเนี่ยครับ
ครับ ถูกแล้วก็จับไปเพราะของเราจะรองรับพื้นที่ได้ประมาณ
ครับ
3,000 ตัว
ครับ
ก็เลยเอาไปรองรับตรงนู้นเพราะเรามีสวนลิงมีหมอมีพยาบาลมีอะไรอยู่แล้วตอนนี้ต้องเอาไปชัดเจนแล้วครับ
อ๋อ ครับ อา
แต่ว่ารอนิดเดียวว่าท่านผู้ว่าลองม่อนเนี่ยเขาจะ
ครับ
ไปที่กรุงเทพก็เลยจบเลย
ครับ จัดการเรื่องลิงอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรื่องคนขอความร่วมมือ
ชัดเจน ของคนว่าเมื่อคนว่าอย่ามาเรี่ยราดให้ได้แต่จุดเขามีอยู่แล้วทุกอย่าง
ช่วยกัน เมืองเราจะได้สะอาดน่าอยู่
สะอาดแต่ตอนนี้อาทิตย์นี้ดีมากเลยดีมาก
ครับ อืม ครับ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
แต่คนที่ไม่ให้ความร่วมมือเราก็ดำเนินคดี
ครับ
นะก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีนำรถดับเพลิงและกำลังเจ้าหน้าที่จำนวน 4 นาย สนับสนุนการดับไฟไหม้หญ้าหลังซอยเกิดชนะตำบลป่าตาลใกล้บ้านเรือนของประชาชนครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยรถดับเพลิง 1 คันและเจ้าหน้าที่ 4 นายร่วมสนับสนุนการดับไฟไหม้หญ้าหลังซอยเกิดชนะตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี หลังจากที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลป่าตาลได้ร้องขอการสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำดับเพลิงจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้ ป่าหญ้าหลังหมู่บ้านเกิดชนะ โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วย รถดับเพลิง1คัน และเจ้าหน้าที่4นาย ร่วมสนับสนุนและดับไฟไหม้หญ้าในครั้งนี้ทันที พร้อมกันนี้ได้สนับสนุนรถดับเพลิงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียง ระงับเหตุในครั้งนี้ด้วย โดยที่เกิดเหตุเป็นป่าหญ้าใกล้กับบ้านเรือนประชาชน โดยไฟได้ลุกไหม้เป็นวงกว้าง โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาประมาณ 50 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยไม่มีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รับอันตรายจากเหตุดังกล่าวครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันในวันนี้สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับหนึ่งโดยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ แม่บ้านจำนวน 1 อัตรา นักการพันโลงจำนวน 1 อัตรา พนักงานเทศกิจจำนวน 2 อัตรา เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 2 อัตรา ผู้ช่วยช่างวุฒิปวส สาขาก่อสร้างหรือปริญญาตรีสามารถเขียนแบบและประเมินราคาก่อสร้างได้จำนวน 1 อัตรา ท่านที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้ด้วยตนเองและสมัคร ด้วยตนเองได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ในวันและเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิกกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้กิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ